ผมสำหรับกลยุทธ์การลงทุนประจำเดือนนี้นะครับทางทีมของเราเนี่ยก็ยังคงแนะนำนะครับให้ลงทุนในหุ้นสหรัฐแล้วก็หุ้นโลกเนี่ยเป็น core หลักของพอร์ตการลงทุนอยู่นะครับอย่างไรก็ดีนะครับก็ควรที่จะมีการกระจายการลงทุนนะครับไปยังตัวตลาดหุ้นอื่นๆที่มี valuation เนี่ยที่อาจจะไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับอย่างเช่นตัวตลาดหุ้นจีนนะครับตลาดหุ้นเกาหลีใต้หรือแม้แต่ตลาดหุ้นอย่างตัวเวียดนามเองก็ตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ควรมีการ กระจายความเสี่ยงเนี่ยลงทุนในสินทรัพย์ทางเลือกนะครับที่มีค่าความสัมพันธ์กับสินทรัพย์อื่นที่ค่อนข้างต่ำนะครับตัวอย่างเช่นการลงทุนในทองคำเป็นต้นนะครับหรือแม้แต่การลงทุนในสินทรัพย์ โครงสร้างพื้นฐานนอกตลาดเองก็ตามนะครับเราก็มองว่าในแง่ของการกระจายความเสี่ยงณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงมีความสำคัญอยู่นะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหากท่านใดเนี่ยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะอ่าน เข้าไปติดตามอ่านได้นะครับในตัว IPS Monthly นะครับประจำเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งทีมของเราเนี่ยก็ได้มีการทำสรุปเนื้อหาในแง่ของภาพรวมตลาดรวมไปถึงกองทุนที่น่าสนใจสำหรับเดือนนี้นะครับ